สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลังพญาครุฑ นะครับรุ่นเศรษฐีรวยทันใจนะครับของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับทองเหลืองรุ้งลงยา นะครับทองเหลืองรุ้งลงยาขาวนะครับหลวงพ่อพัฒน์ท่านก็เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับ วัตถุมงคลท่านนะครับใช้แล้วก็มีประสบการณ์ทั้งร่ำรวยทั้งปลอดภัยเยอะแยะมากมาย นะครับ ท้าวเวสสุวรรณท่านก็เป็นจตุโลกบาลนะครับเป็นอริยบุคคล นะครับ อยู่ในชั้นพรหมนะครับผม ท่านเป็น จตุโลกบาลที่ดูแลนะครับ ดูแลโลกเรานี่แหละครับแล้วก็ ผู้ผีปีศาจเกรงกลัวสินทรัพย์มากมายทรัพย์สินมากมายนะครับผม แต่ถ้าบูชาท่านไว้เนี่ยก็จะร่ำร่ำรวยมั่งคั่งตามสภาพนะครับยิ่งเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ค่อยดี นะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยดีก็ลองหาวัตถุมงคลที่จะ นำมาซึ่งโชคลาภเงินทอง องค์พญาครุฑก็เหมือนกันนะครับผม ท่านก็เป็นมหาเทพที่ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองนะครับทรัพย์สินมากมายนะครับ ท่านโบราณตนนะครับจะเป็นภาระให้กับพระนารายณ์นะครับเวลาพระนารายณ์เสด็จไปไหนนะครับพระนารายณ์ก็ยกย่องให้ท่านเสมอเท่ากับพระนารายณ์ ฉะนั้น ก็น่าบูชานะครับที่ขอบเหรียญ นะครับ ก็จะมีโค้ดเลเซอร์ยิงอยู่นะฮะตัวมีนะครับเหรียญนี้หมายเลขนะครับ หมายเลขแปดสองสี่นะครับผมหมายเลขแปดสองสี่ แจ้งผิดนะครับหมายเลขสี่สองสี่นะครับไม่ใช่แปดสองสี่ สี่สองสี่ที่ผมส่องกล้องมานะ นะครับ สวยๆนะครับให้ชมความงดงาม ในรุ่นนี้ขายดีมากนะครับผม ราคาในตลาดขยับขึ้นเยอะๆ หายากนะครับผมไม่มีละ มาพร้อมกล่องเดิมๆมีกล่องมันฮะเหรียญท้าวเวสสุวรรณหลังพญาครุฑรุ่นเศรษฐีรวยทันใจหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน สองห้าหกสี่ นะครับสองห้าหกสี่นะครับ สร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ